ขอความกรุณางดสปอย เพื่ออรรถรสในการรับชมของแฟนช่อง แต่สามารถอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของคลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะ ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหนต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องชวนเธอมารีแอควันนี้อยู่กับซีรีส์ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซาน
มารีแอค
อีพีที่สามสิบเอ็ด
อี พีที่สามสิบเอ็ด
ใช่แล้วค่ะ ต่อเนื่องเลยนะคะ ชุดเดิม เพราะว่าเราอยากจะดูต่อว่าถังซานจะมีการปล่อยหมัดสุดท้ายเด็ดๆให้เราดูไหม
ใช่ อืม อืม เพราะตอนนี้สู้ถึงคู่ที่สองเนาะ โอเซเกอร์สละสิทธิ์ไปเพราะเจ็บ
ใช่ ใช่ใช่ เขาคิดว่าทุกคนที่อยู่ฝั่งฝั่งของเราอ่ะ
อืม
น่าจะได้ได้ได้ลงไปสนามทุกคนนั่นแหละแต่ว่ามันจะมีน่าจะคนสุดท้ายของฝั่งนู้นนะพี่คนที่เก่งๆอ่ะ
ได้สู้หมด อืม อ่า ที่พลังเยอะๆอืมต้องให้ถังซานมาตบ <laughs> เออ
ใช่ คนนั้นน่ะต้องถังซานเท่านั้น ใช่ เดี๋ยวเราไปดูต่อเลยเนาะไปกันเลยค่ะ
ใช่ครับผม
การแย่งชิงในราชวงศ์ของจักรพรรดิเทียนโต ไม่ถึงคราวให้สำนักวิญญาณยุทธของพวกเจ้ามาสอดมือหรอก
อืม
ในเมื่อเป็นเช่นนี้ดูการแข่งขันเถอะ ต่อไปโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ลงสนาม
เช อ่า
มาน้องมาแล้วพิสูจน์ให้พ่อเห็นสิลูกว่าเราเก่งแค่ไหน
เจอเก้าชั้นนะ นี่
อ่า พ่อยืนอยู่ตรงนู้นไม่ดูไม่ออกเลย
อ่า
พ่อปลอมตัวมา
เก้าสมบัติเลื่องชื่อหนึ่งเรียกพลังสองเรียกเร็วสามเรียกวิญญาณสี่เรียกป้องกัน
หอแก้วของแม่หนูนั่น เหมือนจะไม่ได้มีเจ็ดชั้น
วิญญาณยุทธของสำนักหอแก้วเจ็ดสมบัติ ไม่ใช่เจ็ดชั้น แล้วกี่ชั้นกัน
หรือเก้าชั้นในตำนานจะเป็นเรื่องจริง โรงเรียนนี้น่าสนใจดี
ใหม่
เริ่มการแข่งขัน
โอ้ สิงโต
โอ้ยคิดถึงน้องคนนั้นเลยเสือ
เอา
โหดทุกคนเวลาโชว์นี่โหดทุกคนแล้วก็แบบตายแบบ <laughs> เหมือนคนแรกอะ
ทำไมหน้าน้องไม่เหมือนสิงโตเลยวะ
อะไรอะ
อุ้ยนี่อุปกรณ์ระเบิดเขาไง
เหมือนลิงเหรอ
เออ เหมือนเฮ่งเจียเนี่ย มันใช่อยู่อ่ะ
เออ ได้มันอยู่ตรงนี้ได้ไงก็เลยเหมือน
ใช่
นี่คงไม่ใช่อาวุธสังหารของเจ้าหรอกนะ
<laughs>
ถ้าแน่จริงก็อย่าหลบสิ
หาหน้าเนาะ
จะหลบอ่ะ
เออ
ระวังไหม้หนวดนะลูก
ปาให้มันโดนหน่อย เฮ้ย
แล้วน้องจะใส่พลังใส่เจ้าของทำไมวะ นิ่งลงๆไหม ความเร็วความแข็งแกร่งนะไหม
เฮ้ย
เอ้าทำไมไม่โดนเลย
เดี๋ยวก็ตก เอา
ข้าเอาระเบิดทั้งหมดทิ้งไว้บนสนามแล้วแค่อุณหภูมิพอเหมาะมันจะระเบิดมีแรงกระแทกแล้วแต่พลังสังหารไม่พอถ้าหากทำเขาตกสนามไม่ได้ เจ้าก็รีบยอมแพ้ซะ
อ๋อ
ไหน
น้องก็เลยโยนไปให้มันแบบให้มันแบบมันสะเทือนเออ
ร้อน อืม
ทำข้าตกใจหมด
หลงหลงรีบยอมแพ้ซะ
โอ
อุ้ย
อ้ย่าทำนาง
อันหอแก้วอ่ะทำอะไรได้บ้างขอดูหน่อย
เออ ใช่
อันในตำนานเนี่ย
เนาะ
อุ้ยตกด้วยกัน
เอา
หลงหลง
สู้แค่นี้เองเหรอ
เขาตกลงไปก่อน
ไม่สนว่าใครตกก่อนหรือหลังทั้งสองออกจากสนาม
ไม่ค่อยเร้าใจ
แพ้ก็คือแพ้ใจเย็นหน่อยเถอะ
เฮ้ย
<laughs> เอาเอออันนี้เร้าใจกว่าอีก
น้อยแน่
หากลงมืออีกจะตัดสิทธิ์ให้แพ้ทั้งกลุ่ม
ไหน
ไป
การแข่งขันทั้งสองสนามจุดสำคัญไม่ได้อยู่ที่ความสามารถแต่อยู่ที่แนวคิด แต่สำหรับกลุ่มที่ไม่มีความสามารถใช้สมองมากไปก็ไม่มีความหมาย ข้าคาดหวังว่าวิทยาจารย์ที่จะลงสนามคนต่อไปจะมีอะไรให้ข้าประหลาดใจอีก ไม่อย่างนั้น ข้าคงหมดหวังกับกลุ่มสื่อไลเคอร์จริงๆ
จะซีดทำไม
สู้ๆ
ไม่ต้องห่วงข้าทิ้งกระดาษเล็กๆไว้ในห้องของข้าไม่ว่าพวกเขาสองคนใครฟื้นก่อนกันก็น่าจะตามมาทัน
เหลือสองเหลือคือคนเดียวแล้วอ่ะมามาน้องมา
อืมอืม
นอนแซบนอนนัวเลยนะ
เออ
แต่มันก็ไม่แบบไม่เดือดจริงๆแหละไม่ไม่สมการรอคอยอ่ะเราคิดว่ามัน
เออ
มันปูมาขนาดนี้ว่าต้องแบบเข้าลานประลองที่แบบแต่ก่อนถังซานปูเรื่องมาไง
มัน เออ มันต้องบุมบัมบุมบัมแล้วหน่อย
เออมันต้องโหดแบบ
อันนี้ผลักกันตกกันนะ
มันพร้อมหรือยังพร้อมแล้วอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเด็กอ่ะต้องเจอคู่ถังซานถึงจะมันเขาว่าน่าจะเป็นคนเก่งกับเก่งเจอกันอ่ะ
เออ
สองคู่แรกเอาฮาก่อนไงต่อไปอาจจะโหดก็ได้
เออ
มานิวถังซาน ยอ อัพเวลอัพเวล
เริ่มการแข่งขันได้
ชอบไหมอ่ะ
เชทำวงแหวนเองนี่นี่นี่
เจอสี่
นี่ เบะออกไปซะ
เอา
จบ <laughs>
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเป็นเกาะด้วยวะ
หมดสติ กลุ่มสองโรงเรียนตระกูลราชาเทียนโตออกจากสนามหนึ่งคน
มาโชว์วงแหวนไง
เออ
เอาพี่ไปเลยเหรอ
โอ้โห
เริ่มการแข่งขัน
โชว์วงแหวน แล้วก็ไป เอา อะไรวะ
เฮ้ย ความเร็วของจูจูชิงช้าลง
จริงด้วย
อืม
ที่จริงดวงตาข้าตามเจ้าไม่ทัน จะบอกให้ทักษะวิญญาณที่สายช่วยเหลือใช้เมื่อครู่นั้นคือเกราะเหล็ก การใช้ง่ายดาย คนที่สัมผัสนางเป็นคนสุดท้ายจะได้รับการปกป้องจากเกราะ ขณะเดียวกันก็จะเพิ่มน้ำหนักของเกราะด้วย
เจ้ารับรู้การเคลื่อนไหวข้าได้
ความจริงที่ข้ารู้สึกได้ คือเกราะเหล็ก ดังนั้นขอแค่เกราะเหล็กไม่หายไปสำหรับข้าไม่ใช่ความลับอะไร ยอมแพ้ซะเถอะ
โอ้โห
กูจิน
โอ้โห โอ้โห
โลกันสังหาร
จะพูดเก่งไง
เกราะของสายช่วยเหลือต้านทานการโจมตีไม่ได้ยังไงก็ต้องมีขีดจำกัด
เออ
เมื่อครู่จะตั้งใจใช้ไม้แข็ง เพื่อผลาญพลังของเกราะเหล็ก
เอาแล้วก่อนเหล็กไปแล้วหมดแล้ว เร็วแล้วทีเนี้ย
ร้อยกองเล็บโลกัน
เออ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  กวนมัน โอ้โหพี่โหดมาก
เออ
สองเลยวะพี่อะ
หมดสติแล้ว กลุ่มสองแห่งโรงเรียนตระกูลราชาเทียนโตออกจากสนามอีกคน
โอ้พี่เจ๋งว่ะคนที่สามของเรา
ไม่เห็นเจอ
อุ้ยมาแล้วเห็นไหมตัวตัวนี้ต้องแบบตัวท็อปอะ
ตัวเกรง
ตัวเก่งไม่ใช่ตัวเก่ง
<laughs>
<laughs> โอ้แค่ได้ยินเสียงเดินพี่ก็แบบกลัวแล้วอะ
ทำไมสีวงแหวนมาอีกคนแล้วล่ะ
ยอมแพ้เถอะ
เอา อย่าว่ายอมแพ้ซื่อๆอะ
ไม่ไม่เดินไปอยู่จุดตรงนั้น แล้วก็หันมา
อ๋อ
ยอมไม่ได้ไงพี่เหลือคนเดียวแล้วไงเธอเข้าใจปะมันยังไม่มีใครมาเสริมไง
เริ่มการแข่งขัน
<laughs> ชอบไหมอะมันยังยืนยันไม่ชอบไหมพี่แก โอ้ยหมดแรง
เอา
พอได้แล้ว ยอมแพ้เถอะ
ยอมไม่ได้แล้วใครจะมาสู้
อาจารย์เจ้าพูดถูกนะ ทำไมยังไม่ประกาศผล
ยังแยกแพ้ชนะไม่ได้
ชอบการเอื้อมหาไม้ ถังซานมาสักที จะเปิดตัวหล่อๆเลยนะลูกตอนมา สโลสโลขอสโลให้แบบถังซานด้วยนะคะ
ต่อให้ฝืนทนก็เปลี่ยนแปลงสถานการณ์ไม่ได้อยู่ดี
เงาโลกันแยกร่าง
กินอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
ออกไปแล้วเอายัง
หมดแล้ว
โรงเรียนสื่อไลเคอร์ออกจากสนาม ผู้เข้าประลองโรงเรียนสื่อไลเคอร์คนต่อไปเป็นใคร
เพิ่งตื่น วิ่งเลยพี่พี่ใต้วิ่งเลย แฟนบาดเจ็บแล้วนะ นี่เราซีซัว
พี่ใต้ฝืนแล้วเหรอ
ไหนนั่งยิ้มแบบ
อ๋อ
อ่ะ
เหมือน
มาหงจิ้น เจ้าเห็นนี่แล้วหรือยังอะ
เห็นแล้วล่ะ
เห็นแล้วทำไมเจ้าไม่ไป
เอา
ข้า <laughs> อ่านหนังสือไม่ออก
เอา
รีบเลย
<laughs>
ต้องไปให้ทันนะ อีกฝ่ายคือกลุ่มสองโรงเรียนราชาเทียนโตดีไม่ดีอาจจะสู้ติดพันกันยันดึกอะถ้าจะนับถึงสามหากโรงเรียนสื่อไลเคอร์ไม่มีคนลงสนามจะถือว่าแพ้
เออเห็นใจน้องอยู่ โอเค
เห็นค่าอะไรไม่ออกมันมันจังหวะมันโบบะมากเลยนะ
หนึ่ง สอง
ไม่มีทาง
สองนิดสองหน่อยให้หน่อยสองจ้อย
สองจ้อยเออ
นานมาแล้ว
หนีเอ้า
ถังซานเหรอ
เออ
ไม่สโลว์แต่ก็เท่อยู่ค่ะพี่
โรงเรียนสื่อไหลเคอร์
ได้
ถังซานลงสนาม
มา
เริ่มการแข่งขัน
มา
ขอดูหน่อยพี่
ชอบเป็นคนดูถูกย่างเงินครับ อีกอันนึงเหรอเออ้
โอ เท่มากสีดำสีน้ำเงินดำหนี <laughs> โชว์นานๆเลยโชว์นานๆ
เออเอาสินะดูดูแบบละเอียด <laughs> ซูมเข้าไปอีก
วงแหวนวิญญาณสีดำ
วงแหวนวิญญาณหมื่นปี
ทำไมถึงมีวงแหวนวิญญาณสีดำได้
เอออึ้งละสิ
เออ
ข้ายังเป็นห่วงอาการบาดเจ็บของพวกเขาเพราะงั้นข้าจะรีบเอาชนะเจ้า
นี่
มากอริลลา เออ มีอะไรงอกออกมาเหมือนเพื่อนไหมเหมือนสิงโตไหม
ไม่มียาเลยขอร้อง <laughs> มันจะไม่เหมือนกอริลลาหรอดิ เอ้า
เอาเดี๋ยวว่าออกแล้วนะ
โซ่ตรวนใยแมงมุม กรงขังย่างเงินคราม
มาเพื่อโดนนี่สิ
<laughs> ยังไม่ได้แสดงเลยทีบอกไปแค่นั้นแหละจบ โอ้โห
จบแล้วเหรอ เน่มีดีดนิ้ว <laughs> มีดีดนิ้ว
เกิดอะไรขึ้น ทำไมข้าถึงลงมาแล้ว
<laughs> เกิดอะไรขึ้นหรอ
กลุ่มสองแห่งโรงเรียนตระกูลราชาเทียนโตคนสุดท้ายออกจากสนามการแข่งขันรอบแรกสนามแรกโรงเรียนสื่อไลเคอร์ชนะ
แค่นี้เหรอ
หรือมันจะมีทีมที่โหดกว่าเทียนโตเหรอ
กระหม่อมทำให้พระองค์ผิดหวังแล้ว
อย่าให้ถังซานอยู่พ้นคืนนี้
จะทำอะไรเขาเมื่อกี้ก็
เจ้าฟังเข้าใจหรือยัง
เมื่อกี้ก็แบบ
<laughs> จะกลายเป็นดักแด้
ข้าจะลองท้าสู้กับเขา
เออ
พวกเขายังมีอาจารย์และผู้อำนวยการ เจ้าจะท้าสู้ยังไง กลับไปหาปู่ของเจ้าให้เขาลงมือฆ่าถังซานซะ
ข้าเห็นพอเจ้าแข่งเสร็จก็เอาแต่หลบอยู่ในห้อง
วิญญาณยุทธของข้า เหมือนผสมไปกับคัมภีร์เสวียนเทียน
ผสมแล้วไงอ่ะงง
ก็คือต้องเอาสัตว์วิญญาณอยู่ดี
เจ้านั่นจะลงมือกับถังซาน
ใช่ไหมถูกไหม
ให้พวกเขาออกมาเถอะ
จะไม่ทำลายแผนใช่ไหม
หากมองไม่ผิด นั่นคงเป็นหัวหน้าตระกูลไท
ก็แค่ตระกูลตกอับเท่านั้น
หัวหน้าตระกูลไทได้ยินว่าเป็นผู้แข็งแกร่งแปดวงแหวน
โอ
โอ้ย้
สำคัญยิ่งกว่าก็คือเขาสวามิภักดิ์เป็นลูกน้องขององค์ชายสุยซิง
ไม่
พวกถังซาน
เจอเก้าวงแหวนเป็นแบ็คอยู่
เจอ
ถูกองค์ชายสวยซิงหมายตาไว้แล้ว
เออใช่ รู้จักตู้กูเยี่ยนป่ะห่วย
ห้ามสอดมือ อย่าดึงความสนใจของราชวงศ์
พิษใหญ่อ่ะแล้ว
ถ้าสื่อไลเคอร์
ช่วยพิษเล็กอ่ะ
ไร้ประโยชน์จริงๆ
ก็เปลี่ยนหมากชุดใหม่มาควบคุม ข้ากลับโรงเรียนเจ้าไปพบพรหมยุทธ์พิษ
ตูกูป๋อ
วางยามานานแล้วควรพูดอะไรบ้าง
ก็ถอนเราไม่ใช่เหรอ
ไปเถอะ
ถอนแล้ว แต่ถังซานให้ให้
ให้ทำเหมือนไม่ได้ถอนอืม
แกงใส่ใส่หยกอันนั้นไป
เสี่ยวอู จะลองฉีกมันให้ขาดเสีย
อ๋อ เอ๊ะ เจ๋งมากเพราะวงแหวนวิญญาณหมื่นปีเหรอ
พอเลื่อนขั้นสำเร็จข้าพบว่าคัมภีร์เสวียนเทียนประสานไปกับพลังวิญญาณของข้าแล้ว ย่าเงินครามก็เหนียวแน่นทนทานมากขึ้น
ฮะเป็นเรื่องดีไม่ใช่เหรอ
แต่ก็หมายความว่าคัมภีร์เสวียนเทียนเป็นวิญญาณยุทธช่วยเหลือ แต่ไม่อาจแทนที่วิญญาณยุทธได้
อืม
ข้าเลยคิดว่าท่านพ่อท่านแม่เข้าใจผิดกันหรือเปล่า หากได้พบท่านพ่อก็ดีสิ
งานมาแล้วท่านพ่อ
ไม่ใช่ละ
เนี่ยแปดวงแหวน
เอา
เอา
อย่าดีดใส่ถังซานนะ เอ้า
ปล่อยนางซะ แปดวงแหวน วิญญาณพรหมยุทธ
หากวุ่นวายขึ้นมาจริง พวกอาจารย์และเพื่อนร่วมสำนัก ได้เละแน่
จานพิษใหญ่มาช่วยหน่อย
อืม นางเพียงหลับไปเท่านั้น ข้าไม่ได้ทำร้ายนาง ตามข้ามา
พวกเขาให้เจ้าทำอะไร
ฆ่าเจ้า ได้ยินว่าวิญญาณพรหมยุทธ์ท่านหนึ่งจะฆ่าเจ้ายังสงบได้เช่นนี้
ขอเพียงคนอื่นไม่เดือดร้อนไปด้วยก็พอ
ดังนั้นเจ้ายอมรับชะตากรรมแล้วใช่ไหม
เออ
เอาเป็น connection เลยลูก เพราะว่าเอาไปเอามาได้เป็น connection กันนะ
เจ้าคิดว่าตัวเองจะเอาชนะข้าได้หรือ
แปดวงแหวน
เหมือนไอพิษอะ
จะชนะยังไง
แล้วลงมือไปจะมีประโยชน์อะไร
อยากจะคอนฟาดบ่
ข้ายินดีสู้จนตัวตายแต่ไม่ยอมเด็ดขาด
<laughs> เนาะ
อาจจะชอบนิสัยทางซานก็ได้
อืม อืม
เออ
ช่างเถอะ ให้โอกาสเจ้า ถ้าเจ้าผ่านข้าไปได้
เจ็ด
จนเข้าไปประตู ถือว่าข้าแพ้ ข้าน้อมรับและจากไป
โอ้
แล้วถ้าทำไม่ได้ล่ะ
ก็ตาย
ข้าก็ฆ่าเจ้า
เออ
ได้
เข้ามา
กรงขังย่าเงินคราม
ไม่ง่ายหรอกเพราะว่า
อืม
แกนิ่งมากเลยอะ
เออ
แกเก่งขนาดนี้แกไปเป็น หมาให้ไอ้นั่นได้ไงวะ ไอ้ผมยาวสลวยนะ
คอนมาแล้ว
โอ้
อ๋อเฮ้ย
อืม
เพิ่งเห็นน้องไทยเขาเนี่ย
เออ
เฮ้ยเออ
อุ้ยอึ้งเลยอะ
ตกใจอ่ะ
ขอนเฮาเทียน
ขอนเฮาเทียนอะไรวิญญาณยุทธของข้าคือย่าเงินคราม
เจ้าชื่ออะไร
ท่านปู่เขาชื่อถังซาน
หืม
เอ้า
เจ้าแซ่ถังบิดาเจ้าชื่ออะไร
เอ้า อะไรกันครับเนี่ย พ่อใหญ่อีกแล้ววะ <laughs> กอมเวน
ถังซาน ข้าเอง เหมือนย่าเงินครามของเจ้าจะแข็งแกร่งขึ้นเรามาวัดค่าพลังวิญญาณอย่างละเอียดกันดูหน่อย
อาจารย์ออกไปดูเร็วๆอยู่หน้าประตู
เออ
ถังซาน
เพราะมันมีสามตระกูลใหญ่ไงมีคนมาให้ข้อมูลที่แบบมันจะมี ทาง
เสี่ยวอู
สามสามสำนักใหญ่อะ
ได้ยินว่าพ่อเจ้าเป็นช่างตีเหล็ก
ถูกต้อง
ช่างตีเหล็กแบบไหน
นอกจากตีเหล็กแล้วยังมีแบบไหนได้อีก
ฮะ ทำไมถึงเป็นช่างตีเหล็ก
เป็นเพื่อนพ่ออีกแล้วล่ะเนาะ
เฮ้ย
พระเอกนี่
พ่อจะชื่ออะไร
ทำไมข้าต้องบอกล่ะ
พ่อจะเชื่อ
บอกข้ามาข้าจะให้เจ้าไป
ไทฐาน
เอ้า
เอ้า คนกันเอง
เจ้าเป็นใคร
ลันเต๋อเออหลงพวกเจ้ากลับไปก่อน
เอ้า
เชื่อข้าถังซานไม่เป็นไรแน่ นะ
อุ้ย
รู้จักเพื่อนเออเพื่อนพ่ออีกแล้วมีแต่คนรู้จักเทพแต่
เพื่อนพ่อเหรอ connection อีกแล้วว่ะ
อืมอาจจะพูด
ถังซาน ชื่อของพ่อเจ้า เจ้าบอกเขาได้
เอ้าเห็นไหมเป็นใครอ่ะ
นั่นไง
พ่อข้าชื่อถังเฮา
ส่วนเจ้าคือถังเช่านั่นเองนั่นเอง
ท่านปู่
อะไร
เอ้า
ท่านปู่
เพื่อนกันแน่เลยเ
เป็นไรนะขอรับ
ใช่น่าจะใช่
พื่อน
เอ้า
ข้าเข้ามาแล้ว
<laughs> เออ
ดังนั้นท่านแพ้แล้ว
ยอมแพ้
ท่านทำอะไร
มีหน้าเจ้าถึงมีค้อนเฮ้าเทียน แล้วก็ย่าเงินครามเจ้ามีวิญญาณยุทธคู่จริงๆด้วย
ขอนเฮาเทียนอะไร วิญญาณยุทธของข้าคือย่าเงินคราม
นายน้อย
เอ๊ะเอ๊ะ
เอ้า
ฮะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนสิ
ท่านปู่ นายน้อยในที่สุดก็หาท่านพบแล้ว
มีอะไรก็ยืนขึ้นคุยกันดีๆสิ
นายน้อย เช็ด
ได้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 ข้าลุกแล้วข้าลุกแล้วนายน้อยท่านอย่าเพิ่งตื่นเต้นนะ
ท่านนั่นแหละที่เป็นฝ่ายตื่นเต้น
หลานงง
ที่จริงแต่เท้าถังเฮาก็คือนายท่านของข้า
โอ้
นายท่านเหรอ
เรื่องทั้งหมด ข้าเล่าให้ท่านฟังได้
เอ้า ไอ้พี่ เข้ามาผิดจังหวะ
ตาเท่า
เขาแพ้แล้วไม่พอใจก็เลยมาแก้แค้นเจ้าน่ะสิฮะ ดูสิข้ามาได้เวลาพอดี
รู้จักแต่ละคน
ยังทุกอย่าง
ไม่ใช่นะคือ
ฮะ
เออ
ทำไมมันต่างกันเยอะขนาดนี้เนาะแปดวงแหวนกับเก้าวงแหวนอะดูดิ
เขาสองคนไม่ใช่ศัตรูเหรอ
พลังต่างกันมากเลย
เป็นศัตรูเจ้าค่ะพวกเขายังตีข้าจนสลบไปเลย
ดูสิ
แต่เท่าฟังข้าก่อนตอนแรกพวกเขาเป็นศัตรูจริงๆ แต่ต่อมาพวกเขาก็คุกเข่าให้ข้าแล้วนะ
นายน้อยวะ
นี่เจ้าโดนทำร้ายหนักเลยล่ะสิ
เฮ้ยแต่เท่าพวกเขาคุกเข่าให้ข้าจริง
ๆผู้อาวุโสเรื่องนี้ข้าเป็นพยานได้พวกเขาสองคนไม่นับว่าเป็นศัตรูของเรา
เฮ้ย พวกเจ้ามีความสัมพันธ์ซับซ้อนนัก
ช่วยคนก่อนเถอะ
เอาก็ได้
ถอนพิษอ่ะ
เออง่ายดี
แปดวงแหวนนอนเอ็งแมงอย่างเดียว มันต่างกันมากเลยนะแค่วงแหวนเดียวเนาะ ดูดิ
แต่ที่เผลอด้วยหรือเปล่า
เอออาจจะใช่
พิษร้ายแรงเช่นนั้น นายน้อยรีบไป
คนกันเองทั้งนั้นอย่าลงมือ
นี่ connection ทั้งนั้น
พระเอก
พระเอกสุดยอด
โคตรโกง
ฉันยังพูดไม่จบ
เรื่องพวกเนี้ย พูดกันส่วนตัวดีที่สุด อืมเอาก็ได้ข้าไปส่วนเกินเขาออกไปก็ได้
ผู้อาวุโสไปพักผ่อนในห้องข้าก่อน
ส่วนเกิน
ข้ารอพระเจ้าด้านนอกมีเรื่องอะไรก็จะมาหาเจ้าแล้วกัน
เดินดีๆนะ
บริการดโคตรเก่ง
คนช่วยอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย
สุดยอดเลยว่ะ
เอาละท่านเริ่มเล่าได้แล้ว
คนนี้ฟังได้
ฟังได้
ข้าต้องออกไปด้วยไหม
เรื่องของข้าข้าไม่ปิดบังเสี่ยวอูหรอก
เออ
โอ้โห ที่แท้ก็เป็นภรรยาของนาย
ไม่ใช่ไม่ใช่ นางเป็นน้องสาวข้าเออท่านเล่าเรื่องมาเลยก็พอ
ตอนนั้น
เออ
ข้านิสัยไม่ดี ก็เรื่องวุ่นวายไปหาเรื่องคนที่ไม่ควรจะยุ่ง เกือบทำให้ตระกูลไทยต้องวอดวายทั้งตระกูลหากใต้เท้าไม่ยื่นมือมาช่วยเหลือ เออตระกูลข้าทั้งตระกูล คงได้ดับสิ้นไปตั้งนาน
แล้วคนนั้นช่วยเรื่องอะไรคนที่พ่อใหญ่สลวย
เป็นนายท่านของข้า
ท่านรู้เรื่องของท่านพ่อกับสำนักวิญญาณยุทธเหรอ เอ๊ะท่านทำไมคุกเข่าอีกแล้ว มานั่งลงก่อนนะ
นั่งลงก่อนท่านปู่ระวังหัวโขก
เรา
นายน้อย ใจข้าเนี่ยมีปมที่ไม่อาจจะก้าวผ่านไปได้ ตอนที่ใต้เท้าถูกสำนักวิญญาณยุทธล่าสังหาร
อืม
ข้าทำผิดต่อเขา
เดี๋ยวว่าล่าด้วยเถอะเว้ย
ท่าน ท่านร่วมล้อมโจมตีเหรอ
อ๋อ
จะเป็นไปได้ยังไง หากข้าทำเช่นนั้นจริง ข้าจะต่างอะไรกับสัตว์เดรัจฉานล่ะ
แล้วที่ขอโทษหมายความว่ายังไง
แกไม่ได้ช่วยหรือเปล่า